สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผม คุณรู้สึกดุลลาหิมกันในช่อง Bangsa Gamer นะฮะก็วันนี้ผมจะมาสอนแจก map กันอีกแล้วนะผมนะก็เป็นคลิปสอนแจก map อันที่2นะผมเพราะผมเคยสอนมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะก็อันนี้มีคนขอมานะฮะก็ สอนแจก map ก็คือผมจะสอน ทำไฟล์ map ของเราผมให้กลายเป็นลิ้งก์นะผมเพื่อไปแจกให้คนอื่นต่อนั่นเองนะผมนะผมจะมาสอนทำนะฮะโอเคก็ รอบนี้จะเป็นการสอนทำในของ Minecraft Version 1.18 เนาะ นะครับซึ่งถ้าเกิดใครเล่นเวอร์ชันเก่ากว่านี้ก็ลองไปดูคลิปที่แล้วได้เนาะ โอเคครับก็ขั้นแรกเนี่ยก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูวิธีการแจก map เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเตรียม map ของท่านผู้ชมให้เรียบร้อยก่อนนะฮะถ้าเกิดเตรียม map เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไปดูวิธีการแจก map กันเลยนะฮะโอเคไปดูวิธีการแจก map กันเลยฮะ โอเคครับขั้นแรกก็ให้ท่านผู้ชมมีแอปนี้ก่อนเลยนะครับแอป iFile Explorer นะผมอันนี้นะก็ให้ไปโหลดมาเรียบร้อยนะเพราะว่าผมจะใช้แอปนี้ในการ สอนวันนี้นะครับเพื่อให้มันเหมือนกันผมก็แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมโหลดแอปนี้มาเลยนะฮะโอเคก็โหลดแอปนี้ให้เรียบร้อยนะฮะโอเคครับเวลาเราโหลดแอปนี้มาเรียบร้อยเนี่ยหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมเมื่อได้แอปแบบนี้มาแล้วก็เข้าไปที่แอปได้เลยนะฮะ โอเคผมก็จะเข้าประมาณนี้นะผมโอเคก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับผมอันบนสุดนะฮะที่มันเป็นหลอดเขียวๆนะฮะกดไปเลยนะผมปึ๊บ โอเคทีเนี้ยให้เราไปหาไฟล์เกม Minecraft ของเราผมนะซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นเวอร์ชันต่ำกว่า 1.18 เนี่ยมันอาจจะอยู่แบบนี้นะผมนี่ อาจจะอยู่ตรงนี้เห็นปะอันที่ผมติ๊กปะมันอาจจะอยู่แบบนี้ผมนะแต่อันเนี้ยมันเป็นไฟล์เกมเก่าของผมนะฮะแต่ว่าไฟล์เกมของ 1.18 เนี่ยจะอยู่ใน Android นะผม Data นะฮะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ นี่ผมเห็นปะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งมันจะอยู่ลึกกว่าอันเก่านะอันเก่าเนี่ยสมมติเรากดมาตรงอันนี้ปะเนี่ยที่เก็บข้อมูลภายในปุ๊บเราจะเจอเลยนะฮะแต่ว่าของเวอร์ชันใหม่ของ 1.18 ผมมันจะอยู่ในนี้ Android Data นะผมนี่นะฮะมันจะอยู่ใน Data นะฮะนี่ปะ จะอยู่ตรงนี้นะผมนะก็ให้เรากดเข้าไปนะฮะปุ๊บ เราจะเจอคำว่าไฟล์พอกดเข้าไปก็เจอคำว่าเกมคอม Mojang นะผม แล้วก็นี่นะผมเราก็จะเจอ Minecraft World นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นปะ นะผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาไฟล์เกมของ Minecraft เวอร์ชันใหม่นะฮะ ผมทำให้ดูทีนึงนะฮะ เวลาเข้ามาในแอปใช่ไหมจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะฮะเวลาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันใช่เรากดอนุญาตนะก็กดอนุญาตให้เรียบร้อยผมแล้วก็เข้าไปที่ที่เก็บข้อมูลภายใน ไปที่ Android นะฮะ กดเข้าไปนะกดคลิกนะครับ Android Data นะฮะแล้วก็เลื่อนหาตัวเกม Minecraft ของเรา นี่นะครับผมอันนี้กดคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วกดคำว่าไฟล์เกมคอม Mojang นะฮะแล้วก็หาคำว่า Minecraft World นะครับผมก็อยู่ตรงนี้เนาะโอเคก็กดเข้าไปเลยนะฮะปุ๊บ ต่อมาเนี่ยให้เราคลิกหา map ของเราผมโดยการคลิกเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยคลิกไปที่ไฟล์หนึ่งครั้งนะปุ๊บ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีหน้าปกของ map เราอยู่เห็นปะ เราก็ดูเลยผมว่าอันไหนคือหน้าปกที่แบบที่เราต้องการจะแจกเห็นปะ เนี่ย มันจะมีหน้าปกแบบเยอะแยะมากมายนะเราก็ลองดูว่าไหนที่เราจะแจกนะฮะ โอเคผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันอันนี้อารุไว้ลองโกเลมเนี่ยอันนี้ โอเคก็ เวลาแจกไปผมแนะนำว่าให้เรากดค้างนะที่ไฟล์อย่างนี้ผมนะกดค้างไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะแจกนะ กดค้างหนึ่งครั้งอย่างนี้ใช่ไหม กดค้างนะฮะแล้วกดคัดลอกครับผมนี่คัดลอกด้านล่างเห็นปะ กดคัดลอกไปนะฮะ เพราะว่าที่ผมให้คัดลอกเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้ ปลอดภัยนะผมนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับไฟล์นี้ก็ให้กดคัดลอกไปก่อนนะฮะแล้วก็ออก เอาไปวางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะผมจะไปวางไว้ในดาวน์โหลดแล้วกันเนาะ นี่ผมดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็กดวางปุ๊บ โอเคเมื่อเรากดวางมาแล้วบางครั้งอาจจะมีโฆษณาบ้างนะโอเคก็มันจะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับผมมาแล้วนะฮะมันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยผมที่เราคัดลอกมาวางเนาะก็การคัดลอกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ปลอดภัยกับ map ของเราเนาะผมก็เลยแนะนำว่าให้คัดลอกออกมาวางไว้ก่อนนะฮะ โอเคเมื่อเราเอามาวางแบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้ทำการอัดให้มันกลายเป็นไฟล์ zip นะผมโดยการกดค้างนะฮะ แล้วกดเพิ่มเติมผมตรงนี้ปุ๊บ แล้วกดนี่ครับผมบีบอัดนะฮะกดคำว่าบีบอัดนะผมนี่อันนี้ปุ๊บ กดบีบอัดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อได้เนาะผมก็จะตั้งไว้ดี ตั้งว่า Minecraft Map แล้วกัน Minecraft Map นะฮะ โอเคแล้วกดตกลงไปเลยฮะปุ๊บ โอเคเราก็บีบอัดได้เป็นไฟล์นี้มาแล้วผมนี่ไฟล์ minecraft map.zip นะผมอันนี้ โอเคเมื่อเราได้เป็นไฟล์นี้แล้วเนี่ยก็พร้อมในการที่เราจะนำไฟล์นี้ไปแจกต่อแล้วนะผมนะโอเคก็ให้เรากดออกจากแอป iFile Explorer ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะทำการนำไฟล์นี้ไปแจกนะผมนะซึ่ง ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้แอป MediaFire ในการแจกใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนบ้างนะผมนะเผื่อบางคนเนี่ยที่แจกไฟล์ด้วย MediaFire ไม่ได้จะได้ใช้วิธีนี้นะผมนะแต่ถ้าใครที่อยากจะแจกไฟล์ด้วย MediaFire จริงๆเนี่ยก็ไปดูคลิปที่แล้วได้เนาะเพราะว่าวิธีการแจกไฟล์มันก็เหมือนกันนะผมนะถ้าเกิดคุณเตรียมไฟล์ map เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถแจกไฟล์เหมือนคลิปเก่าได้นะผมจะทิ้งลิงก์คลิปเก่าไว้ให้นะผมเผื่อใครที่อยากจะแจกไฟล์ MediaFire ก็ไปรอดูคลิปเก่าได้เลยนะผมทำวิธีการสอนแจกไฟล์ด้วย MediaFire ไว้ในคลิปเก่าด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนแจกไฟล์ด้วย Drive นะผมนะซึ่งมันใช้งานได้เหมือนกันนะผมใกล้เคียงกันเลยนะฮะแต่ว่าใช้งานจาก Drive แทนนะผมซึ่ง Drive เนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะมีกันอยู่ทุกเครื่องอยู่แล้วนะมันมีติดเครื่องมาให้เลยนะฮะโอเคก็ให้เข้าไปที่ Drive เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ผมเคยอัปโหลดไว้เนาะก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยอัปโหลดหรือไม่เคยใช้ Drive เลยเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่มีไฟล์อะไรเลยนะฮะโอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วให้เรากดบวกนะผมกดบวกตรงเนี้ยเห็นปะ กดบวกเลยนะฮะ ปุ๊บ โอเคเมื่อกดบวกปุ๊บเนี่ยก็ให้เรากดอัปโหลดนะผมนี่อัปโหลดนะฮะคำว่าอัปโหลดนะปุ๊บ โอเคนะทีนี้ก็ให้เราทำการหา นี่ผมกดตรงขีด3อันนะผมเนี่ยตรงนี้ปุ๊บพอกดขีด3อันปุ๊บเนี่ยให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะฮะเลื่อนลงมาแล้วหาคำว่า RS File Explorer ผมซึ่งของผมอยู่อันล่างสุดเลยนะกดไป ทีนี้นะครับก็ให้เราไปหาผมว่าไฟล์ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะผมซึ่งผมเก็บไว้ในดาวน์โหลดใช่ปะผมก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วทีนี้เราก็หาไฟล์ของเรา minecraft map.zip อันนี้เลยนะผมกดคลิกเข้าไปนะฮะหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่คลิกติ๊กถูกครับผมนี่กดคลิกตรงติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะแล้วกดเลือกฮะกดเลือกด้านล่างอ่ะปุ๊บ โอเคมันกำลังอัปโหลดไฟล์ของเราอยู่นะฮะก็รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกดrefresh หน้าจอนะฮะ ว่ามันมาหรือยัง มาแล้วนะผมนะก็ลอง refresh หน้าจอดูผมนะเกิด refresh หน้าจอปุ๊บแล้วมันมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ผมปะ minecraft map.zip นะผมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไปการอัปโหลดไฟล์นะฮะต่อมาเราจะต้องอนุญาตเปิดนะผมให้คนเนี่ยสามารถโหลดลิงก์ของเราได้โดยการกดจุด3จุดเนี่ยจุด3จุดตรงเนี้ยจุด3จุดตรงนี้นะ แล้วกด จัดการผู้คนและลิงก์นะผมนี่ตรงนี้ใช่ปะ กดเข้าไปปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วทีเนี้ยให้เราทำการกดคำว่าเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเนี่ยตรงคำตรงตัวอักษรสีฟ้ากดเปลี่ยน แล้วกดตรงเนี่ยตรงคล้ายๆสามเหลี่ยมตรงเนี้ยปุ๊บแล้วกดเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะฮะปุ๊บ รอแป๊บนึงนะ แล้วกดออก ทีนี้มันก็จะเห็นว่าทุกคนที่มีลิงก์นะผมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนสามารถ มีลิงก์นี้ได้นะผมก็คือมันจะทำให้คนสามารถโหลดลิงก์ของเราได้แล้วนะฮะก็เรากดออกเลยนะฮะปุ๊บ ทีเนี้ยไฟล์ของเราก็พร้อมจะนำไปแจกแล้วผมก็กดจุด3จุดไข่ปลาทิ้งนะฮะ แล้วกดคัดลอกลิงก์นะผมนี่คัดลอกลิงก์นะฮะ ทีนี้เราก็จะได้ลิงก์ของ map นี้ไปแจกต่อแล้วนะผมนะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ผมเอาไปวางใน Google แล้วกันนะ ปึ๊บ กดหาเลยนะฮะ นี่มาแล้วผมมาแล้วนะผมสามารถนำไปแจกต่อได้เลยนะผมนี่กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะเห็นปะเนี่ย นี่เลยนะฮะกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะผมมันก็จะโหลดลงเครื่องเลยนะผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการแจกแบบในคลิปนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะก็แค่เอาลิงก์เนี้ยไปวางไว้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปของท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถ เป็นลิงก์แจก map ต่อได้เลยนะฮะลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ ผมนะโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ